โอ้ ลำชิบหาย
ไปไปไปทำอะไรเลยก็ได้พี่เดี๋ยวมันจะรีแล้วนี่
นี่ไงเราเอาของก่อนไง
ไม่ไม่พี่ก็รอรออาวุธเนี่ยเอาอาวุธเสร็จมันก็จะดีแล้ว
เออนั่นแหละ เฮ้ยเงียบ
นะครับ
ใครเล่นปืนเป็นบ้างเนี่ย
วิธีหลุดสัญญานะครับอ่าอ่าผมเล่าข้ามไปคือปากฉลามไม่ติดนะครับปากฉลามรับไปก็ตามสบายเลยนะครับปากฉลามไม่ติดแต่อาวุธสี่อย่างติดนะครับ อ่า อาวุธสี่อย่างนี้ถ้ารับไปนะครับติดสัญญาตลอดชีวิตเลยไม่สามารถ โยกย้ายให้ใครได้นะครับวิธีหลุดสัญญามีด้วยกันสองวิธีนะครับหนึ่งคือขึ้นอาวุธตามเงื่อนไขเช่นรับมีดขึ้นไม้พูเพิ่มรับไม้พูขึ้นไม้พูเอส รับปืน เอ็ม เค ทู ขึ้นเป็นปืนบวกสามอะไรอย่างนี้นะครับยกเว้นปืนก๊อกปืนก๊อกเนี่ยจะเป็นปืนชนิดเดียวนะครับที่วิธีผ่านเงื่อนไขจะมีวิธีเดียว ก็คือต้องขึ้นสามดาวเท่านั้น ซึ่งถ้าขึ้นสามดาวอาวุธที่ที่กล่าวมาก็คือหลุดหมดเลยนะครับ นะครับมีสองวิธีนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวค่อยมาถามแยกทีหลังได้นะครับอาจจะงงๆได้ ขึ้นได้ตามสบายครับแต่ไม่เกี่ยวกับสัญญาอยู่แล้วครับตามสบายเลย โอเค อาวุธนะครับหลังจากรับไปแล้วนะครับมีดไม้ปืน เอ็ม เค ทู แล้วก็ปืนก๊อกรับไปแล้วรบกวน อ่า leader ก่อนจะให้ใครรบกวนเลือกดีๆนะครับถ้ารับไปแล้วแล้วพรุ่งนี้มาออกครอบครัวโดนรีตัวนะครับอาวุธหายไปเลยนะครับอาวุธไม่ได้กลับหาครอบครัวนะครับถือว่าเสียสิทธิ์ชิ้นนั้นไปเลย มีคำถามข้อไหนไหมครับเรื่องการหลุดสวัสดิการ
ได้ยินไหมครับคุณทหาร
เออสภาครับสภาครับเออถ้ามันถ้ามันจะย้ายให้อาวุธคนในครอบครัวมันย้ายได้ไหมครับ
ครับผม จะย้ายครอบครัวไม่ได้ใช่ครับ
รับแล้วคือรับเลยเหรอ ไม่ใช่ครับคือแบบให้คนในครอบครัวนะ
คือยังไงเหรอ
ก็คือแบบสมมติสมมติผมได้มาใช่ไหมแล้วสมมติผมอยากให้คนอ่ะคนในครอบครัวอย่างเงี้ยให้ได้ไหม
ถ้าไม้ของเราที่รับไปแล้วให้ไม่ได้แต่ไม้ที่เหลือให้ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ โอเคมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ก็ขึ้นขึ้นสามดาวนี่คือยังไงครับ
อ่ะ เล่นสิบแปด story ครับ
แต่ story
เล่นกับแก๊งไม่นับเล่นกับอ่าเล่นกับแก๊งไม่นับเล่นสาม fight ไม่นับต้องเล่นกับครอบครัวแล้วก็ต้องห้า fight แล้วก็ต้องมาจำนวนคนเต็มสิบสล็อตทั้งสองฝั่งเท่านั้นถึงผ่านนะครับ ซึ่งก็ต้องถูกนับไปทั้งหมดสิบแปด story ถ้าเล่นครบก็ขึ้นสามดาวได้ครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหม โอเค
มีมีใครถามไหมไม่น่ามีแล้ว
ต่อ งั้นต่อไปเป็นเรื่องรถนะครับรถหลังจากรับไปแล้วนะครับ ด้วยตัวระบบบล็อกเทรดได้แก๊งอื่นหรือครอบครัวอื่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่หากท่านเจอช่องโหว่แล้วท่านใช้ท่านจะโดนโทษจากทางประเทศทางสภานะครับแล้วก็โดนยึดรถคืนนะครับ รถนะครับถ้าท่านใดที่ถือรถแล้วจะออกครอบครัวรบกวนโอนรถคืนคนในครอบครัวด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยเช่นท่านโดนเอาออกลอยหรือโดนบังคับออก ให้ leader กับตัวที่กับกับตัวคนที่ถือรถนะครับเดินมาหาสภานะครับสภาจะนำอ่าสภาจะปลด cooldown ให้ท่านก็นำกลับเข้าไปโอนรถโอนรถเสร็จท่านก็นำกลับออก แต่ข้อเสียของมันคือท่านต้องเสียบัตรเข้าบัตรออกเองแล้วก็ติด cooldown ใหม่เองนะครับหลังจากนั้นสภาไม่ปลดให้ มีคำถามข้อไหนไหมครับ
อืมไม่ครับ
ไม่มีครับสภาไม่มีครับ
โอเค
รถนี่ให้กี่คันครับ
โอเค รถ น่าจะ รถโลสามคันรถเร็วสามคันครับ สาม โอเค อ๋อแล้วก็หลังจากนี้นะครับถ้าอาวุธรับไปไม่หมดฝากไว้ที่สภาได้นะครับฝากไว้ได้ยันท่านเซิร์ฟยันเซิร์ฟปิดหรือยันรียันเซิร์ฟยันท่านยุบครอบครัวครับฝากได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ แล้ววิธีการที่จะมารับหลังจากนี้ครับให้ leader หรือชื่อเขียวพาสมาชิกมารับเท่านั้นนะครับถ้าสมาชิกมารับเองไม่ให้ทุกกรณีนะครับ ยกเว้นปืนก๊อกปืนก๊อกเป็นปืนชนิดเดียวที่ต้องเป็น leader เท่านั้นที่ต้องมายืนยันถ้าชื่อเขียวสภาไม่นับนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้คนไหนถือทรัพยากรครับเดินมาหาผมเลยกอกกับ เอ ดี
ผมครับผมผมผม
โอเคทีนี้อาวุธนะครับเดี๋ยวอาวุธเดินมาหาผมและบอกอาวุธที่จะรับนะครับท่านหนึ่งรับได้มากกว่าหนึ่งชิ้นนะครับรับมีดไม้คู่กันรับไม้ปืนแล้วแต่นะครับก็เดินมาบอก
สภาไอเอ็มเอ็มเคทูได้กระบอกหนึ่งใช่ไหมครับ
เอ็ม เค ทู ได้ทั้งหมดสามกระบอกครับ
สามกระบอกแล้วก๊อกได้กี่กระบอกครับ
ครับ ก๊อกก๊อกได้สองครับก๊อก
บล็อกไม่ได้
ก๊อกได้สองเอ็มเคทูสาม
ได้สอง ใช่ครับ ได้ปากฉลามเก้ามีดห้าไม้สามปืนก๊อกสอง เอ็ม เค ทู สามครับ มาได้เลยนะใครจะรับอะไรก่อนประเทศจะรีนะครับเดินมาหาผมแล้วบอกอาวุธไปรับได้เลย
เออพี่จอนพี่จอนอยู่ไหนพี่จอนอย่าเพิ่งไม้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 มาก่อนพี่จอนกับพี่ฟอนมาเนี่ย เอาเอาไม้เอาไม้ก่อนพี่ไปเอาไม้ก่อน
คนไหนครับ คนไหน
ไม้ไม้ครับสามคน
โอเค อ่ะได้เหรียญแล้วยืนรอก่อนนะครับเดี๋ยวไปครับพร้อมกัน คนต่อไปครับ อันนี้รับอะไรครับไม้เนาะ เรียบร้อยครับคนต่อไป
อย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนรอรอสภาเขาบอกก่อน
โอเคเรียบร้อยครับคนต่อไป
รอรอวอเหรอ